ก่อน ชั่วข่าวชั่วข่าว
เรียนเชิญครับคุณพี่ครับยินดีครับยินดี
ครับผมอ่ะอันดับต่อไปเราเป็นการจับรางวัลนะครับนะฮะ
สี่รางวัลครับสร้อยคอทองคำครับ
สี่รางวัลมีอะไรบ้างครับโอ้ยผม
พี่แบงค์ 20เก็บไว้พี่
หยิบผิดครับ อ๋อหยิบผิดครับขอโทษทีครับ เอาทุกคนนั่งฟัง
กติกาอย่างนี้ครับคุณพี่ครับของรางวัลเราเมื่อเราประกาศชื่อไปแล้วนะครับนับ1 ถึง 5ครับถ้าไม่อยู่ภายในงานตรงนี้ถือว่าท่านสละสิทธิ์ครับคุณพี่
นะฮะรางวัลนี้นะครับจะเป็นรางวัลที่ไม่เกี่ยวกับทางผู้บริหาร
ครับผม
นะครับเรามีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับ นะฮะช่วงแรกนะครับจับไปยัง
จับมาแล้วครับตอนนี้ท่านแรกอยู่ในมือ
จับอะไร จับอะไรครับจับอะไร
จับรางวัลครับพี่
อ๋อครับนึกว่าจับ
อ๋อครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยจับดึกๆครับพี่
ครับ
โอ้โห ผมต้องบอกเลยว่าเป็นลายมือใช่ไหมครับคุณพี่
เดี๋ยวนะฮะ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  นะฮะเป็นแผนก อะไรวะ ผมชื่ออะไรเนี่ย ด้านหลังนะฮะ
ไม่ใช่หลังนี้ครับหลังกระดาษครับหลังฉลากครับคุณพี่ครับ
อ๋อครับ ครับขอโทษทีนะฮะ
โอ้โหขึ้นมาก็ยิงมุกเลยเนี่ย
ครับ นะฮะเป็นแผนก QC นะครับ รางวัลแรกเป็นรางวัลอะไรครับ
สร้อยคอทองคำ1 สลึงครับ
โอ้ยหนึ่งสลึง โอ้โหมึงเพิ่งลงไปเมื่อกี้ อีกคนเพิ่งตัดผมมาเมื่อกี้ใช่ป่าวะ มันชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรครับคุณพี่ครับ
ลงท้ายด้วยศูนย์
0ครับ
นะฮะขึ้นต้นด้วยสอง
ถ้ารู้ตัวแล้วเรียนเชิญครับ
ใช่ไหม นะฮะ
และชื่อนั้นชื่อ
เนติพงษ์ นะคุณเนติพงษ์
โอ้โหนะครับได้ทั้งรางวัลการประกวดการแต่งกายและรางวัลสร้อยคอทองคำ1
นะฮะ นะ
สลึงครับ
นะฮะ
พี่เขาดีใจมากเลย
เขาตัดผมมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ
ถือว่าคุ้มครับพี่ครับ
คุ้มนะฮะ นะฮะจับหำที่นะครับ
ไม่
โอเค นะฮะ เดี๋ยวผมหยุดอีกทีขอโทษทีครับ
เดี๋ยว รอรางวัลสักครู่หนึ่งนะครับ
รางวัลอยู่ไหนฮะรางวัล
นี่คือท่านแรกครับของค่ำคืนนี้ในการเปิดหัวของการจับรางวัลลัคกี้ดอครับ
ดีใจไหมดีใจไหมขอสัมภาษณ์หน่อยฮะ
ดีใจ
ฮะและรางวัลจะไปให้ทำอะไรต่อครับ
ดีใจ
เอาไปจำนอง
เอาไปจำนำ
เอาไปจำนำ
เสร็จเอาไปทำอะไรต่อครับพี่ เลี้ยงผู้ชาย
ผู้ชาย
เลี้ยงผู้ชาย ผมขอเป็นผู้ชายคนนั้นได้ไหมครับ
ครับ อย่านะครับอย่านะครับ
ครับผม
มันถอกสุดนะฮะ
ช่วงนี้ทองแพงด้วยพี่นะ
มันท้องสุดนะท้องคือการคุยนะท้องคือการคุยนะ
ชื่อทีมเขาก็บอกแล้วนะครับนะว่าโปรโมกนะครับนะรับทองครับถ่ายรูปก่อนเลย
โอ้นะฮะเราจะตบมือเพื่อนด้วยครับ
ใครปรบมือ
โอ้โห นะฮะ
และนี่ครับ
นะฮะได้ทองนะฮะเท่าไหร่นะฮะ
1 สลึงครับพี่
หนึ่งสลึงนะครับเพื่อผู้ชายนะฮะ
และเส้นที่2ครับ1 สลึงเส้นที่2อยู่ในมือผมแล้วครับตอนนี้เป็นสุภาพสตรีครับ
อ่ะ เส้นต่อไป
เส้นที่2เป็นสุภาพสตรีครับแผนก QC ครับ รหัสขึ้นต้นพนักงานครับขึ้นต้นด้วยเลข1ครับลงท้ายด้วยเลข 7 ผู้ได้รับทองคำ1สลึงท่านที่2ครับ1057คุณณัฐการโพอุดมครับ
นะฮะ นัด เฮ้ย QC มาเยอะจังวะ
วันนี้ QC ส่งเข้าประกวดครับ
QC มาเยอะแท้วะวันนี้
คุณณัฐการนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งอยู่ครับข้างเวที
คุณอาการนับ3ครับ
เรียบนับเลยเรียบนับ
เฮ้ย
นี่คือท่านที่2ครับที่ได้รับ
นะฮะ โอ้โหวันนี้เขาใส่ทอง EK ด้วยนะครับเขาเลยได้รับรางวัลนะครับ เราห่างๆเขาก่อน
รับเป็นสร้อยทองคำ1สลึงครับ
และอีก2ลูกอยู่ไหนเลย
พี่เขาดีใจหน้าแดงเลยนะครับเราไม่รู้ว่า และเส้นที่3ครับ1สลึงครับอยู่ในมือผมเช่นเดียวกันรอบนี้น่าจะเป็นสุภาพบุรุษครับ รหัส แผนกครับ PDS 1ครับ
นะฮะ
PDS 1อยู่ไหนครับ PDS 1ครับ
production อยู่ไหน ขอเสียงหน่อย
รหัส
นะฮะ
1983คุณประวิทย์ปะกิ่งครับ โอ้โหเนี่ยครับวันนี้
โอ้
production ครับส่งเข้าประกวดแล้ว1 ท่านครับ
นะฮะ ดีใจกับน้องด้วยนะครับได้เงินมีเงินไปใช้จ่ายนะฮะใช้จ่าย
ใช้จ่ายคืนนี้ครับพี่
ครับใช้จ่ายนะฮะ
สเปอร์กำลังเตะครับพี่คืนนี้
ครับ ขอโทษนะมีเงินไปใช้จ่ายนะ
อ๋อใช้จ่ายใช้จ่ายเอาไปจ่ายเอาจ่ายเอา
นะครับ นี่นะฮะ อ่ะฮะน้องขอสัมภาษณ์นี่ครับได้ทองจะไปทำอะไรครับ
เอาไปจำครับ เอาไปจำเสร็จแล้วทำอะไรครับพี่ แทงบอล
อ๋อไทย นะฮะถ้าติดต่อใครไม่ได้มึงหากูนะกูรับจำนำ
และเส้นสุดท้ายครับคุณพี่ครับเส้นที่4ครับ1สลึงครับ
เดี๋ยวชื่อยาวจังวะ ใครเอาอะไรไปยัดตูดมันวะเนี่ย นะฮะเป็น production 2
Production 2อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ไหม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  production 2อยู่ไหม เสียงตบมือเสียงไปไหนวะ production 2ขอเสียงหน่อยครับ นะฮะนะฮะนะ production 2นะครับ production 2มันเขียนยังไงวะ
นี่คือเราจะต้องมาแกะรายชื่ออีกนะครับ
นะฮะ โอ้โหชื่อไม่โคตรยาวเลย พิมพ์พกแรงอะไรคืออะไรวะ
รหัสพนักงานรหัสไหนครับคุณพี่ครับ
รหัสเดี๋ยว มันไม่มีรหัสมาให้อ่ะ ใครไม่เขียนรหัสมายกมือหน่อย ใครไม่เขียนรหัสมา ไม่มี นะฮะรหัสขึ้นต้นที่2ตามด้วย2 production 2ครับ2268คุณวัชรพรพิมโพ
คุณวัชรพรครับอยู่ไหมครับคุณวัชรพรครับ
กา นับหนึ่ง
มาแล้วชูไม้ชูมือครับแสดงตัวมาแล้วครับ
นับหนึ่ง ใครวะ
พี่แกเดินมาอย่างแบบ อยากได้รางวัล1 บาท
อ้าวมึงเปลี่ยนชื่อเหรอ ฮะ ไออุ๊ด
พี่อู๊ดครับคุณพี่อู๊ด อ๋อพี่ตูน มา
ไอตูน
รับ
อ๋อไอตูนอยู่ไต้หวัน เอ้ยเดี๋ยวไต้หวันนะให้ไหม
สมาชิกบอกว่าให้ไปเลยนะครับ
ไต้หวันให้ไหมเดี๋ยวถามว่าไต้หวันให้ไหม อ้าวให้
ให้ครับโอเค รับรางวัลเลยครับพี่ถ่ายรูปครับ
นะ
นี่คือนะครับท่านสุดท้ายในเรื่องการแจกรางวัลครับสร้อยทองคำ
นะครับ นะเราก็ต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าเขาไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
1 สลึงครับ ครับผมถือว่า
โอเคขอบคุณมากนะ
ขณะที่อยู่ต่างประเทศยังดวงดีขนาดนี้ครับ
รางวัลต่อไปเป็นไงครับ
เดี๋ยวขอบคุณผู้บริหารครับท่านแรกครับมาจับรางวัลครับให้กับเราเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารท่านนี้ด้วยครับและรางวัลต่อไปครับเป็นตู้เย็นโตชิบ้าครับ 8.8 คิว
ตู้เย็นนะครับ
จำนวน 2รางวัลครับ
ตู้เย็นโตชิบ้าหรือตู้เย็นมือถือครับ
ตู้เย็นโตชิบ้าครับ
อ๋อนะ
ผมขออนุญาตเรียนเชิญครับมิสเตอร์นะครับ ฮิฮาร่านะครับขึ้นมาจับรางวัลตู้เย็น2รางวัลและทีวีซัมซุง43 นิ้วสมาร์ททีวีอีก2รางวัลครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
นะฮะจับกี่รางวัลครับ3 4
4รางวัลครับรางวัลละ2รางวัลนะครับตู้เย็น2รางวัลและทีวีอีก2รางวัลครับ
ครับ
บ้านใครยังไม่มีตู้เย็นใหญ่ๆนะครับทีวีแบบสมาร์ททีวีครับ43 นิ้วใหญ่ๆรุ้นรางวัลนี้ไปเลยด้วยกัน
นะฮะเป็นตู้เย็นโตชิบ้านะครับแล้วก็ทีวีซัมซุงนะฮะ
ครับผม2รางวัลครับตู้เย็นโตชิบ้าครับ
ตอนนี้เปิดนะฮะลุไม่หมุนนะฮะล้วง
2รางวัล ค่ำคืนนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับตู้เย็นไปก่อนนะครับ 8.4 ขีด 8.8 คิว รางวัลที่1ครับสำหรับตู้เย็นครับตอนนี้อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ
ไหนเป็นไงครับ
ชื่อนะครับ อันนี้จะเป็น PVR แผนกถูกต้องไหมครับ รหัส1754ครับ ได้แก่คุณล้วนครับ
นะครับสลาติดนะฮะสลาติดนะฮะสลาติด
เขียนชื่อ
ครับเป็นคนที่อยู่เอ้าอีกแล้ว แผนกที่ ไม่ โดนคาในการออดิตนะครับแผนก QC อยู่ไหน
QC ส่งเข้าประกวดอีกแล้ว
อยู่ไหม QC อยู่ไหมขอเสียงหน่อย
QC ส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับ
โอ้โหนะครับคุณณัฐดา คุณธดา
คุณ คุณนัทนาครับรับรางวัลเป็นตู้เย็นครับ
ผู้จินดานะครับนะฮะแผนก QC 1889นะครับ นะขอเชิญเลยนะครับ
ยินดีกับผู้ได้รับรางวัล
โอ้โห นะฮะ
ตู้เย็นทั้งสองรางวัลครับเพราะฉะนั้นครับท่านนี้ได้รับรางวัลตู้เย็นสองรางวัลไปจะต้องแบกตู้เย็นกลับบ้านค่ำคืนนี้ครับ
นะรับ นะฮะ รับตู้เย็นไปเลยนะฮะ รับไปทำไมครับ
เอาไว้ไปแช่ของครับพี่
อ๋อครับครับขายไหมน้องขายนะ
ขายได้แต่ว่ามันไม่ถึงราคาพี่
พี่ซื้อ 3,000 นะฮะ
คุณขายไหมครับ
นะฮะ
3,000 ครับถ่ายรูปก่อนและนะครับผู้บริหารท่านนี้ครับยังจับอีก2รางวัลนะครับนั่นคือทีวีซัมซุงครับ
นะฮะ เป็นทีวีนะฮะไว้สำหรับดูช่องต่างๆนะครับ
อีก2รางวัลครับนาทันท่านเดิมครับผู้บริหารท่านเดิมอีก 2รางวัลครับ
เกลา พี่
เย้2รางวัลครับเป็น
สองรางวัลแล้วทำไมมึงไม่เขียนแม่เขาเนี่ย
ทีวีซัมซุง43
นะฮะ
นิ้วแบบสมาร์ททีวีครับ 2 รางวัล
นะฮะ เอาที วีไปติดที่บ้านนะฮะ
เอาไว้ไปดูซีรีส์นะครับจอใหญ่ๆนะครับ
ดูซีรีส์นะฮะดู Netflix ได้ไหม
ได้ครับคุณพี่ครับ
ดูน้องแนทได้ไหม
ได้เลยครับตรงนี้นะครับดู
อ๋อครับ
OnlyFans ก็ได้ครับคุณพี่
เอา OnlyFans นี่คืออะไรครับผมไม่เคยผมแก่แล้วผมไม่รู้
พี่ต้องเปิดเข้าเว็บครับเดี๋ยวเจอพวกผมอีกนะครับ
อ๋อครับ
ผู้ที่จะได้รับรางวัลครับเป็นทีวีซัมซุง43 นิ้วท่านแรกครับอยู่ในมือผมครับอยู่แผนก PDS 1ครับ
Production หนึ่งครับ production หนึ่งอยู่ไหมครับ
1017คุณทิติรักษ์รักษาทรัพย์ครับ
โอ้ยนี่อยู่มานานมากเลยฮะอยู่จนโอ้โห ขอเชิญคุณทิติรักษ์นะฮะรักษาครับขึ้นมารับรางวัลเป็นทีวีซัมซุงนะฮะ เชิญเลย
43 นิ้วครับคุณทิติรักษ์ครับ
นะฮะ 43 นิ้วนะฮะ ถ้าขายบอกนะฮะ
พี่จะซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ
ครับซื้ออย่างเดียวเลยฮะ
พี่ไปลุ้นรางวัลใหญ่ดีกว่าครับ
ครับ
ท่านที่สองครับคุณพี่
ผมซื้อตลอดนะครับ
ซื้อตลอดใช่ไหมครับรับซื้อ
ใช่ครับ คุณเคยซื้อไหมฮะ
ไม่เคยครับ
อันเนี่ย
ผมไม่เคยซื้อครับ
อันเนี่ย
อย่างมากก็ 1,200 พอสุดๆแล้วพี่
อ๋อ ปกติผม 1,500 ครับ
ขิงกันซะแล้ว
แต่เพื่อนผมเนี่ย 1,800 ถึง 2,200 ครับ ครับ อ่ะรางวัลต่อไปนะครับไม่เอาตู้เย็นกลับไปอ่ะ
ครับพี่
อ๋อ
อีกหนึ่งรางวัลครับพี่
มีรถไปส่งไหมครับตู้เย็นอ่ะรางวัลต่อไปนะครับ
ทีวีครับเชิญ ครับผม
เป็น เมื่อกี้ production เป็นแอปออฟฟิศนะฮะต่อไปเป็น production 2นะ
Production 2ครับ
production 2นะครับ
ได้แก่คุณ
เขานามสกุลสมสา
น่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมนับหนึ่งนับหนึ่งนับเจ็ดนับแปดนับเก้านับ10 นะ
และเขาชื่อ
คุณชุติมาสมสา production 2รหัส1709นะครับ นะเชิญเลยครับ
ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านครับที่ได้รับรางวัลเป็นทีวีซัมซุง43
โอเคนะ
นิ้วแบบสมาร์ททีวี
นะ
วันนี้มีทีวีกลับไปดูแล้ว
เอา ไป นะเอาไปติดในส้วมก็ได้นะฮะเวลานั่งดู นั่งทำอะไรนะในช่วง
ดู Netflix ดู Netflix
อ๋อดู Netflix นะครับ
นะครับดู Netflix ครับพี่
โอ้โหยิ้มนิดนึงท่านฉีกปากนิดนึงครับฉีกปากนิดนึงครับโอเค
เสียงปรบมือดังให้กับผู้ไหนครับมิสเตอร์คิร่าครับ
เดี๋ยวไป เลยโอเค
และต่อไปครับนะตรงนี้เป็นช่วงทุกท่านรอคอยครับเป็นสร้อยคอทองคำอีก2สลึงครับจำนวน4รางวัลครับ
โอ้
และผู้ที่จะขึ้นมาจับรางวัลและมอบรางวัลครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับมิสเตอร์คาโตะนะครับขึ้นมาจับสร้อยทองคำ2สลึงจำนวน4รางวัลขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ขอเชิญกระโดดสังครับขอเชิญตบมือด้วยนะฮะกระโดดสังนะ
มิสเตอร์คาโตะซังครับ
เขาจะมาจับรางวัลนะฮะเป็นทองคำหนักเท่าไหร่นะ
2สลึงครับจำนวน 4เส้นครับพี่
โอ้โห นะเดี๋ยวนี้ทองคำไม่มีลงเลยนะ
ช่วงนี้กำลังขึ้นเลยครับปีใหม่ครับ
ใช่ นะฮะ
ถือว่าแจกหนักแจกใหญ่มากครับช่วงแรกนี้นะครับ
โอ้ นะฮะ
ไหนใครอยากได้ทองคำครับเสียงดังๆครับ ขอให้คุณโชคดี
ทองนะฮะไม่มีคำนะฮะถ้าคำไปหาแถวโต๊ะผมก็ได้
ขอ คนเลคนเลคนคน
คนเอง
โอเคคนเลคนเล4รางวัลครับ
ก่อนนะ
มาครับมารุ้นกันสำหรับผู้โชคดีครับที่จะได้รับทองคำ2สลึงครับใน
ขอโทษสั่งลวงแล้วนะฮะลวงแล้วมา 1 เม็ดนะฮะเป็น้สีเขียวนะฮะ
ช่วงนี
ลวงต่อไปนะเอาจะใช้นิ้วชี้ด้วยนะครับเป็นสีส้มนะฮะ ต่อไปนะเอานิ้วสะกิดเป็นสีเหลืองนะฮะ
และ
ครับ
เรา
ได้ครบแล้วครับ
ใช้ภาชนะแบบโปร่งใสครับนะตัดสินกันแบบตรงไปตรงมาแน่นอนครับ
ขอโทษนะโปร่งใสนะ
โปร่งใสครับพี่ และผู้ที่จะได้รับสร้อยคอทองคำ2สลึงท่านแรกนะครับในช่วงนี้อยู่แผนก PES ครับ
PE นะฮะ
PES ครับ
แผนก PE อยู่กี่คนเนี่ยตอนนี้อยู่ครบไหม
รหัส 2295 คุณพงพันธ์นิทานครับ
โอ้ยนะฮะโอ้โหยินดีด้วยครับเตอร์เพื่อนด้วยนะครับนะฮะ ได้ทองเท่าไหร่นะ2 สลึง
2สลึงครับพี่
นะฮะ ถ้าสนใจจะเปลี่ยนเป็นเงินนะฮะติดต่อผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก่อน อันนี้ผมก่อน
ครับผมเรียนเชิญครับพี่ท่านที่สองครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปเรามาลุ้นระทึกไปพร้อมกันครับพี่
นะ เดี๋ยวรับรางวัลนี้ก่อน นะฮะเขาได้รับรางวัลเป็นทองคำหนัก2 สลึงนะฮะ นะครับเขาทำงานเป็นอย่าง นะครับ
นี่ถือว่าในผู้บริหารเขาเรียกว่ามอบเป็นของขวัญปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงให้
ใช่ ทำงานดีมากเลยครับเหมือนภูผาหินน้ำแข็งนะครับ
ท่านที่สองเลยครับคุณพี่ครับ
ท่านที่สองนะครับ วันนี้ QC มาดีจังวะ นะครับ
QC ส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับ
ใช่ QC ส่งเข้าประกวดแล้วนะครับปีหน้าเขาจะหมดอายุแล้ว ปีหน้า QC ใครหมดอายุ นะฮะ นะฮะมีหน้า QC ใครหมดอายุนะฮะรหัสวิดน้ำได้ไหมรหัสเนี่ยวิดน้ำได้ไหม
ไม่
อ๋อครับ รหัส1058คุณรำพึง แจ่มแฉ่งเจริญนะครับขอเชิญเลยครับ
ยินดีกับคุณอำเภอด้วยนะครับได้รับสร้อยคอทองคำ 2 สลึงครับ
ครับ นี่นะฮะ
เหมาะสมแล้วนะครับนี่ถือว่าพกดวงมาล้วนๆนะครับสำหรับคนนี้
นะฮะ เขาทำงานมานานนะทำงานจน โอ้โหดูสภาพนะฮะ
ยังสวยอยู่นะครับ
ยังสวยอยู่ครับ อันดับ
และ
ต่อไปครับเชิญเลยครับ
ท่านที่3ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นรหัสเยอะกว่าเขาเลยนะครับ รหัสพนักงานครับ151167คุณเพ็ญพักมณีกันครับ
คุณเพ็ญพัก
อยู่ไหมครับ
คุณเพ็ญพักมณีจันทร์คุณเพ็ญพักมณีจันทร์นับหนึ่งคุณเพ็ญพักมณีจันทร์นับสอง คุณเพ็ญพักมณีจันทร์นับสองครึ่ง
และคุณเพ็ญพักมณีกัน
คุณเพ็ญพัก
นับ3ครับ
โอเค
ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
อันดับต่อไปยกเลิกนะครับเหลืออีกหนึ่งรางวัลที่ต้องจับไปนะครับขอเป็นอันต่อไปเลยนะครับ
ครับผมเรียนเชิญครับคุณพี่ครับ
นะฮะ อันดับต่อไปเป็น production หนึ่ง เฮ้ยทำไมไม่มีแผนกกู
production
แผนกกูไม่มีเลยเนี่ย นะฮะ production หนึ่งเนี่ยหมุน คนเอหน่อยนะฮะเป็น production หนึ่งนะครับ
โอเค
นะฮะคุณอะไรเนี่ย หัวแก่แล้วเลย รหัส1717ไม่ใช่นะฮะรหัส17ผมอ่านผิดนะครับขอโทษทีเป็นรหัส1975คุณสมสมัย นะเชิญเลยครับเร็วเร็วเร็วเชิญเลยนะฮะอย่าดีใจกับเพื่อนนะ
โอ้โหค่อยๆวิ่งครับคุณพี่ครับค่อยๆวิ่งครับเดี๋ยวจะหกล้มครับ
นะฮะ ใช่เพราะว่าถ้าวิ่งล้มแรงแล้วจะถลอกนะฮะหูแดงแดงนะฮะ
เดี๋ยวจะไม่ได้รับทองซะอีกนะครับ และนี่คือผู้โชคดีครับท่านที่3ครับที่ได้รางวัล
ต่อไปเลยครับ
สร้อยคอทองคำ2 สลึงครับและท่านสุดท้ายครับเส้นสุดท้าย2 สลึงเส้นสุดท้ายอยู่แผนก PD 2ครับ
โอ้ เดี๋ยว ไอ้ตู้เนี้ยมันใส่แผนกอื่นว่าวะ
แผนก PD 2ครับรางวัล2 สลึงเส้นที่4ครับรหัส1119คุณสายันคงทนครับ
โอ้โห เด้ นะฮะชื่อแล้วมาบอกนะฮะคุณสายัน คงทน
คงทนนะครับนะ
นะฮะ ทนในเรื่องไหนนะฮะก็ไปคิดเอานะครับ
นั่นเป็นพ่อบ้านใจกล้าครับนี่
นะฮะ
ผู้โชคดีครับได้รับสร้อยคอทอง2 สลึงครับท่านสุดท้าย
ชีวิตเขาตอนนี้นะครับ สูงตลอดเลยนะฮะตอนนี้กำลังพัฒนาเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับ มีตลอดนะฮะ ครับ อ่ะต่อไปเป็นอะไรครับ
และขอชมมือให้กับมิสเตอร์คาโตะด้วยครับนะครับและรางวัลต่อไปเป็นรางวัล lucky draw ครับหมวกกันน็อกคอแฟงครับ จำนวน1รางวัลเนาะนะครับ1 รางวัลครับเพื่อเสียเวลาครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ขึ้นมาจับรางวัลนะครับหมวกกันน็อกคอแฟงนะครับนั่นคือมิสเตอร์ฮิโนมิยะนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับขึ้นมาจับ1 รางวัล
นะฮะ หมวกกันน็อกพอแฟงนี่เป็นหมวกกันน็อกเลือกอะไรนะลิง
ครับผม
ใช่ไหมลิงนะฮะ
ลิ งคอแฟง
ไม่ใช่ พอแฟงนะฮะลิงนะครับ
นะครับ หมวกกันน็อกคอแฟงครับท่านไหนที่ตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นสายบิ๊กไบค์นะครับ
นะเราหมุนแล้วนะเราหมุนแล้วนะฮะเราหมุน
เอาโดน หมดแล้วนะครับ
หมุนนะฮะเราหมุนแล้วนะฮะเราหมุนแล้วหมุนแล้ว อ้าวไม่เล่นกับกูเลย
หมดแล้วครับ1รางวัลครับหมวกกันน็อกคอแฟงจะเป็นของใคร
วัน
หมุนมาแล้วนะครับ
พี่ จี
เผื่อว่าเขาเรียกว่าให้พระเขากันนะครับ
นะ
พระเขา
บีบขอบีบไข่หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่คนละไข่กันครับ
อ๋อครับขอโทษทีครับ
อันนี้พี่เขาพยายามจะบีบไข่ตลอดเลยนะครับ1รางวัลครับพอแฟงครับหมวกกันน็อก ท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีครับที่จะได้รับหมวกกันน็อกคอแฟงในค่ำคืนนี้ไป
นะฮะไอ้ที่แผนกนี้ มึงทำบุญด้วยอะไรวะ
น่าจะนะครับมากับดวงล้วนๆครับแผนกนี้
ใช่ ออดิตก็ไม่โดน
นั่นคือแผนกอะไรครับ
รางวัลแม่งก็ได้เยอะ จริง
แผนกอะไรครับพี่ครับ
แผนก QCS นะครับรหัส1082คุณชนิดาอินสันเทียครับ
คุณชนิดาครับเรียนเชิญครับท่านคือผู้โชคดีครับได้รับหมวกกันน็อกครับ
นะ ฮะเอาหมวกกันน็อกไปทำอะไรก็ไม่รู้ก็ไปพิจารณาตัวเองนะครับ
พี่เขาดีใจกระโดดเมื่อกี้นี้นะครับ
นะ นี่หมวกกันน็อกนะไม่ได้ทอง ครับ
หมวกกันน็อกครับ1รางวัลครับยินดีกับคุณชนิดาด้วยนะครับ
นะหมวกกันน็อกนะ อันนี้เป็น
พอบอกว่าเป็นหมวกกันน็อกค่อยๆเดิน slow slow เลยนะครับเมื่อกี้นี้
เพราะว่าอะไรครับ
นึกว่าเป็นทองเมื่อกี้ดีใจวิ่งมาเลยพี่
อ๋อนะ หมวกกันน็อกพอแฟงเนี่ยดีอย่างนะครับเวลาล้มแล้วไม่หลุดนะฮะ
ครับผม ไม่หลุดจากหัว
ใช่ ทุกอย่างจะกองอยู่ในหมวกกันน็อกครับ
อ๋อ โอ้จังพูด
เดี๋ ยวกูเอาไข่มาทำไมเนี่ยไข่กูก็เดียวพอ
เปลี่ยนเป็นทองไม่ได้หรอนะครับเปลี่ยนได้ครับเอาเน็กที่คอพี่มาเปลี่ยนกับผมนะครับ
อ่ะ นะ
หมวกกันน็อกสีทองเป็นหมวกกันน็อกสีทอง
นะ
ขออนุญาตนะครับขอบคุณนะครับ
ต่อไปเป็นอะไรครับ
ต่อไปครับเป็นรางวัลใหญ่นะครับวันนี้นั่นคือสร้อยคอทองคำหนัก1
รางวัลใหญ่
บาทครับ
เอารางวัลใหญ่ผมนึกว่าพัดลมผ้าห่ม
ใคร ไม่ใช่ ใครอยากได้1 บาทในค่ำคืนนี้เสียงดังๆมาเลยครับส่งเสียงมาเลยครับ
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ตอนนี้
อ้าวนะ1 บาทพร้อมที่จะรับกันไหม
มีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นตอนนี้ครับใครมีพระ
กูอยากเรียกชื่อมึงแต่เขาจับมาไม่ให้ชื่อมึง
นับถือ อะไร อธิษฐานเอาเลยครับ1 บาทจะเป็นของท่านแน่นอนครับ
ครับผม
เพื่อการเสียเวลานะครับผู้ที่จะขึ้นมาจับสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทจำนวน1รางวัลนี่คือนะครับขออนุญาตเรียนเชิญมิสเตอร์นะครับคาวาฮาร่านะครับทางขึ้นมาจับทองคำ1 บาทครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เสียงกรี๊ดหน่อยแล้วเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว1 บาทแล้วแล้วแล้ว
นะฮะ โบนัสโอเคไหมโอเคไหมขอเสียงหน่อยโบนัสโอเคไหมวันนี้1 2 3โอเคไหม ยังไม่พอยังไม่พอ1 2 3โอเคไหม อีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหม อ๋อแสบแล้วแสบแล้วนะ
กำลังทานอยู่บอก
แสบอะไรวะ
ขอหมุนแบบโคเลโคเลแบบ เรามารุ้นกันครับช่วงนี้ สำหรับผู้โชคดีครับที่จะได้รับสร้อยคอทองคำครับบอกเลยว่าช่วงนี้ทองกำลังแพงด้วยนะครับนะท่านไหนที่ยังไม่ได้รางวัลนะครับก็ตอนนี้อธิษฐานเอาเลยครับว่าเราจะต้องเป็นผู้โชคดีได้รางวัลนี้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับยังมีอีกหลายรางวัลครับในช่วงต่อไปนะครับ
เดี๋ยวนะฮะไอ้เหี้ยข้างในไข่แตกนะฮะไข่แตกแล้ว ทั้งหมดหนึ่งรางวัลนะฮะเป็นรางวัลเป็นอะไรนะทองคำ 1 บาทตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งรางวัลครับตอนนี้ ทองคำ1 บาทครับ 1 บาทประมาณ 30,000 กว่าพี่ 33,000
34,000ถ้ารวมกันก็เป็น1,000 บาทประมาณ35,000 36,000 นะ
ถูกต้องครับ
ฮะผมบอก
ถือว่าตอนนี้ทองกำลังสูง
เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยรางวัล1 บาทแล้ว มาต่อไปนะฮะล้วงแล้วเขาว่าสั่งล้วงนะฮะล้วงมาจากกางเกงนะฮะ
กำลังล้วงมาแล้วนะครับ
ล้วงมาจากกางเกงแล้วนะฮะล้วงมาจากกางเกงแล้วนะฮะเป็นรางวัล เราจะบอกใครได้ไหมเนี่ย นะฮะ
ขอแบบระทึกระทึกหน่อยครับพี่เพราะว่า1 บาทนี่ทุกท่านรอคอยมากนะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับ
ขอเสียงหน่อยเร็วรางวัล1 บาทของสีเขียวด้วย นะฮะเป็นแผนกอะไรนะฮะ
แผนกอะไรครับ
เป็นแผนกแอดมินมีไหมวะ
แอดมินอยู่ไหมครับแอดมินครับ
แอดมินมีไหม อ้าวเป็นแผนก HR ก็ได้อ่ะ
HR
HR ยังมีไหม นะฮะเขา
เขา
ขาดแล้วตอนเนี้ยกูไม่ไหวจะแทงแล้ว นะฮะเขาขึ้นต้นด้วยเลข2
เลข2ครับรหัสพนักงานครับ
นะฮะลงท้ายด้วยเลข1
ลงท้ายด้วยเลข1ครับ
นะฮะ
เป็น
หลังจากลงท้ายแล้วเริ่มด้วย7
เริ่มด้วย7
มีไหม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 
เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษครับ
สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษมีไหมมีไหม
สุภาพบุรุษครับ
มีไหมมีไหม
และผู้โชคดีที่ได้รับทองคำ1 บาทในค่ำคืนนี้ได้แก่
มิสเตอร์คาวาซัง เฮ้ยเดี๋ยว ได้ป่าวะ
ท่านไหนนะครับ
ได้ไหม ได้ไหม
อ๋อ
เอ้า มาไง มาไง มาไง
จับเองได้เอง
เดี๋ยวโรงงานเราจับเองได้เองเลยป่าวะ
อันนี้เราไม่ได้ล็อกนะครับ
นี่มีนี่ผมไม่ได้โกหกเลย
ถือว่าท่านสละสิทธิ์ครับ
เอาวะ โอเคตลาดนี้วันมอเกวันมอ
ท่านไม่รับครับ เสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับท่านสละสิทธิ์ในเรื่องของการไม่รับรางวัลครับเพื่อที่ให้พนักงานครับได้รับรางวัลในครับวันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ครับ
นะ ล้วงละล้วงละล้วงละ
มาแล้วนะครับ
ล้วงมันเด็กคาราโอเกะนะฮะเอานิ้วชี้สะกิด
หนึ่งรางวัลครับ
เอานิ้วชี้สะกิดแล้วนะฮะแล้วก็เอานิ้วเปิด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 เราต้องเปิดเผยนะฮะเปิดเผยนะฮะ
เป็นรางวัลที่รุ้นระทึกมากนะครับ
ไอ้นิกอะไรอยู่ในมือมึงอะ เฮีย
เป็นรางวัลที่รุ้นระทึกมากครับ
โอ้โห โอเคเข้าใจแล้ว
เป็นรางวัลที่ทุกคนรอคอยและลุ้นระทึกมากครับ1 บาทตรงนี้นะครับ กำลังเขาเรียกว่า แกะรายชื่อแกะชื่ออยู่นะครับ พยายามแกะชื่ออยู่ครับว่านะชื่ออะไรครับนะเขาจะได้อ่านถูกครับนะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลทองคำ1 บาทครับ
นะฮะเขาเป็นคนที่ผมไม่ค่อยมีนะฮะ
เอาซะแล้ว
นะฮะ
เหมือนเขาจะรู้ตัว
นะฮะเขาเป็นคนที่ผม ผมไม่ค่อยมีนะผมน้อยแต่วันนี้ผมเยอะนะ ผมมีผมเยอะผมเลยไม่ได้นะฮะ เอาเคลียร์กันจบยังเนี่ย นะฮะ
เดี๋ยวผู้บริหารจะเป็นคนประกาศเอง เรามารุ้นระทึกไปพร้อมๆกันครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับทองคำหนัก1 บาทครับเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวผมจะให้เอ็มดีเป็นคนประกาศนะครับว่าเขาเป็นใครอยู่ที่แผนกอะไร แต่ลักษณะเขา ไอ้เหี้ยผมไม่ค่อยมีเลยสัตว์แม่ง
セクション PE PS 2304
2304ครับ
อำนวยさん。
และนั่นคือคุณอำนว
นะขอยินดีให้กับคุณอำนวยหัวคาด
ย
นะยินดีด้วยนะคุณอำนวยหัวคาดนะ
โอ้โห
เอ๊
นี่
เดี๋ยวกูบอกว่าเมื่อกี้มึงไม่มีผม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับคุณพี่ครับนะนี่ก็พอจบนะ
ขอเสียงตบมือเพื่อนด้วยนะครับรางวัลทองคำหนัก1 บา
สุดยอดครับถือว่าคุณพี่อำนวยครับวันนี้มากับดวงล้วนๆครับ
นะฮะ โอเค นะฮะดวงอะไรฮะดวงอะไรฮะ
ได้รางวัลเป็นทองคำ ดวงดีครับพี่ครับดวงดีครับ
อ๋อ
นี่คือช่วงแรกครับที่เราจับรางวัลแล้วเดี๋ยวเรามีอีกช่วงครับช่วงที่2ครับบอกเลยว่าสนุกวันนี้แน่นอนครับสำหรับการจับรางวัล
โอเค นะ
นะครับทุกท่านครับ
เรายังไม่จบแค่นี้
ยังไม่จบแค่นี้ครับ
นะ ใช่เรามีรางวัลเยอะแยะมากมาย
นี่เราเบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนครับช่วงแรกบอกเลยว่า
สำหรับ EK เนี่ยรางวัลแม่งมหาศาล
เยอะมากครับถือว่าเยอะจริงๆคุณพี่ครับนะสำหรับ
นะ กินขี้ปีนอนเนี่ยทั้งปีไม่ยอมไม่มีหมดอ่ะ
กินอย่างเดียวได้ไหมครับไม่ทำอะไรเลยด้านหลังนะครับสำหรับช่วงนี้นี่ครับทุกท่านครับเรามาสนุกด้านหน้าเวทีอีกสัก
ใช่ นะ ได้